สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีเปิดชุกข,ขู่ชุกคนเนาะวันนะนี้เข้ากัมาซอยไอรอนคือเก่าเนาะพี่น้องเกี่ยวเข่าวไว้กับมาเป็นมือที่สองเลยเนาะต้องมือกับหนึ่งเนึ่องวันนี้ก็ได้คนมาไหวพี่น้องเพราะว,าว่าเข้าบอลเตตัดบอลตีเกี่ยววันนี้เนาะมาซอยเป็นสองมือได้ก็ได้เบากันมาสิพ่นมืออื่นเบาไปปรามาเอ้ยบ่พ่นมืออื่นหรอกพ่นวันนี้ซนะเนาะไอรอนก็เลยตัดสินใจเขามยรถพ่นนะพี่น้องรถพ่นหรือว่ารถปั่นเขา่าหรือว่ารถจีเข่าเลยพี่น้องตามที่คนพัฒนาเด็กอืเนานะ กองทำมาตากไว้อยู่ห้าวกับบักไลายนึงคิดเนาะตากไว้อยู่หัวให้ก็ได้เลยกองกับกองอีกยั่ไนให้น่าหน่ะกับมีอีกคิดน้องเพราะว่าอันนี้ตัดใบลาไล่ดีเนาะตัดแต่ก็บัดน้ำกับว่าท่านบ้านนี่ฝนกับตกมาพอดีมาแดดกับพอกระเทือนสียอาตุ้ก็ถึกยุกทำมาพูนบ่ตกนี่คิดเนาะสามบัดรอยกลางปีแต่ว่าสามบัดนี่คือว่าแลดกับบักคนได้เนาะเลยเนาะมูกองยังมาเต่ามาโฮมกัน ฝอยกันพี่น้องไอ้ที่บอกโอ้เบาเอกี่วันม่วนนะพี่น้องได้พูดมาเห็ดซอยซอยเวียดฝอยงานกันเนาะกสม่วนไปอีกแบบนึ่งก็ทั้งเกี่ยวผู้เดียวนี่ยเบาเอแบบมือละึ่สามให้ซะถ้าว่าย่างแบบดูอีดีเนาะมือสามให้สามสี่ให้ขนาดบ้าเบาเอแบบเหตุคนเดียวเบาเบาไหวอีดีนะพี่น้องเลี้ยงไหนแต่มือหนึ่งสามให้เนาะสีกายเบาเอตัดเพราะว่าปีนี้ของเบาเอว่าท่านจะชุกเด้อพี่น้องรากาแถมใส่เขาข้าวอีกเนาะท่านใส่เขาแรงคือเราเด็กเหดแต่ว่าปีแบบนี้พี่น้อง มันสีซุกใบเขาขาวน so ี่ม nee ันสีงัดเนาะงัดนั่นซุกเขาแรงมันสะซุกใบแล้วกะอันนี้อีกพี่เนาะคือว่าเขาขาวนี่นั่นซุกของเบาเอาก็ต้งถอกก็ต้งมานพี่น้องเลยก็ต้งสิเป็นก็ต้งเป็นห่วงก็ต้งเป็นน้ำนุกเหมือนนั่นเนาะก็เลยมาซอยเพิ่นเชื่มซ้อมเพิ่นได้เอาใบกับพวกเด็กเกี่ยวเนาะพอใส่ให้เพิ่นไปซอยขึ้นพี่น้องซอยเอาเหือเอาแห้งกันเนาะใส่กับผ้าเอาแน่พี่น้องเลยปีนี่กับพวกเขาสองคนกับมีรถผนเนาะ อ่าครับจ้างปั่นเข่าหรือว่าซีเข่าพี่น้องกระเพาเห็ดแน่แต่นี่แน่เนาะตอนนี้เว่าอีกครั้งคนลงได้มาละตกตอกตอกปาละพี่น้องใส่เลยคนมันก็นเริ่มตกแบบเขากะเทือนตกอ่าอาอาปาละรับเศร้าล้วก็แดดน่ะบัดนี้แดดล้วก็เท็ดนยังโง่ไรพี่น้องมันพอจะเปียกพอจะซุ่มมันก็พอโอ,อาไว้ก็เอาไว้เท่า,านั้าแหละดีได้มาละ,ะาทักให้ไปคนลงเลยพี่น้อง ปั่นงัวงไปเรืยได้หนี่เพราะว่หัวมันมีทางกินอ่ะหุ่เปืืองกินอ่ะเขานี่ยถ้าอยากปั่นไรพี่น้องเไยคันบาได้คันบาเป็นหน้าเบาเอในใจเบาเอนี่ทาอีกพี่น้องมันไม่ถนัดซุกขักเนาะอันนี้เรากับพาวแน่เราอีกแน่พี่น้องเอ้ผู้เดียวเนาะบดไปบดมามันกับบุจากปั่นไรเราก็เลยตัดชินใจเห็ดเลยซะเนาะไอ้กองนี่ก็ยังพี่น้องเอ้ขนาดสองสามแดดได้เนี่มันยังเขียวอะไรอยู่ อน,นี้ยังเป็นอ้นนอยูกระดิ่ตดที่ใจพ้นเลยซะนี่บางยังเป็นอันนี้อยู่เห็นป่ใบมันยังเคียวอำรำอยู่สมบัติเพื่องถวได้นิฮะพูดฮูดโอ้ม่าอะไรเาไดีพอหรอเล้อาเองจิตกเลยนะโอ้สามีไปยังเนา ทำน้วเระปั่นด้อเบิดบ่ได้บ่พ่นปั่นซ้ำนีบอนใหเพราะว่าปั่นเบิดนะมันยังบ่ได้แห้งตุ๊กเวา้าใบอปั่นจะุ่นถ้าั่นี่ก็ใส่ไจอยบนีก็แล้วด้ก็พ่นขายงวเด้ออันนี้ทำนี่ปั่นนเิมาตักเออนี่ก็อยด้ีกโนี่ก็พอปั่นห้งวกินอันนี้นาะอันนี้ว่ะ บัตรเิไอ้ดีรอก,กับววบเนะ้ารถนง่ายั่นแหละ่อบมากนไมพี่น้องทุกคนลองเดาเมืองเมืองต่บตักสิสอบสิบหาสอบพี่น้องนนี้ในกองมันก็ได้ให้เติมได้ตก้งแต่ถแต่ยุแจนะกับยูนะโกโก่ยักษในห้าวในกองพุกเนี้ยเนาะความัทนแห่งก็ไดชีแบง่งแบง่งคนแบ่งชีก่อนเนาะอย่ามันยะพี่น้องเพื่อเฉลพ้นเพื่อเฉลยอันนี้ กระชีเดียวยามันออกหนอ่อออกแนงไปเข่ามันถือน้ำด้วยมันก็ออกหนอ่อออกเก็ดได้พี่น้องกำลังอยฟตรงนัง้นถือด้วยถือด้วยไปอีกมาอีกหน่อยนึงก็ได้มีกหน่อยนึงมาอีกน่อยหนึงอะไรนะ่ดีลยทำไมอีกหน่อยนึงยังได้อยู่เออพ่ออันนี้ ชัวโเอามา่นเด้อยุบกองมันยังบนี่แพงคนเยอเลยามันสกนัวตัวอะไรบ่าตัวโอ้แต่แต่ลบสอบนี้เนาสะวโอ้แปดแปดเก้สอบ พ่อแล้วว่าเขาอันนี้นี่พ่อก็นอนด้เอาชำนีก uh. ็นอนเอนีกนได้าเดาดนงเตยเาจะเอแย่กันคนแย่กันเออห้บักซีได้ติดบอกเอารถเอารถโอ้กนนักเอักักอะไรเบิ่คู่กใบอีกใบหอ แต่จะหาหกสองเนาะชีได้ยูเนี่ยแต่ว่าหงชีเขาสิหับหรือบ่หับเนาะเขายังเปียกเดียวตอนนี้ก็ได้แล้วพี่น่อยไหเดาละข้าเดียวเข้าเดียวเราคอยเห็ดดีเข้าอัน ป่ปูปูางไผ่มัดจนมัล้มหลุดนี่เขาเนน่เขาไอชี้นี่ในหาสอบพี่น้องเลยหาสอบอีกหนึ่งนะมันเวไปเลยโอ้ยคนหยาบแต่งยาที่ว่าไวเอติบพี่น้องปราะมันอยู่ได้เมื่อสองนาทีสมนาทีปั้ประมาณนี้แหละนะี่สิมาเอามาฝนอีกพี่น้องตู้เขาบอกได้เลยกองบมง่ายแล้พี่น้องหาสอบบึ่งที่กองเพื่อง อ่่นีเอาเกี๊ยไม้ขึ้นอาเห็้ไหมจะเอามาอีกเนาะมันพ่นเขาเกยงนะจะาไปตากเอาเถื่อนนั่นหะเห็ดโดนนะเที่ยวนนี้เฮ็ดไมมวันนี้มันกระเทือนไหนมาเอาม่าเลยค่ะเห็ดโดนไอ้ดอนพ่นมันบ่าอยู่หันนะเออหรือว่าพ่นแล้วก็ไปตากเขามันกระเทือนไหนม่าเลยวันนี้เอามาพ่นกันหรอกปล่เนี่ยจะไปเอาไว้นี่ไว้นีวันนี้ไปผูกทีเอาับปุนเฮ็ดยั่งนะเจ้าใส่เดือดไทยเลยบ๊าวบ๊าวตั้งนานก็ไดเออบ๊าวบ๊าตั้งนานก็ได้เยนะทีมใส่กับทอดเดือดไทยไม่ใส่พ่นเลยด้ว បប2ពីងអមេរិករថយន្ត1เนาะຖືថាហើយឡောយូហ่ะមើលទៅគឺមានទូឡាមិនទីខ្លាញ់ហូនតែតែរថយន្តមកໃສវាសឹងយីដកបប2រថ2មុនកាន់មកជិះយកចូល หนึ่งสองสามสี่หาหกเจ็ดแป้สิบเอ็มเป็พันละเมรสิบเม็ดเขาสิบเว็ดสอบเครื่องเห็ดขมเอาได้นี่พอดีนะขมานี่เนาะเออหักยังแค่์โคตรแครเขาัน่งเปียกเลยมันท่านด้ถึงแดดขับพ่อกระเทือนเนาะไอพึ่งอยู่เพื่อนนี่เนานี่เป็นอันนี้นี่เนาเาห้นมัถือแดดมันอันนี้มีประมาณนี้เนาะทุกคนยบ้อยเดาเแล้ว่นเด เอ๋เบาหยาดไปพี่น้องทีนี้ก็บุ้งไม่ยังบองไม้เนาะพ่นเข่าเลยพี่น้องเพราะว่าขันติป้าใบมันกะอันนี้พี่น้องเลยเพราะว่าหยาดพ่นตกครับมาแล้วมาแล้วสิบเก้ามือนาคนเดิเนาะนี่ก็ได้สิบปลายสอบพี่น้องก็สิบแาโอเคอยู่ตาไปตากเอาที่กดสิทถิมใบมันเป็นออกหน่องแห้งไปว่าไอ้ที่เขาจบที่ใบเที่ยงสำนีได้แล้วพี่น้องจะได้ก็จะดึงผ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมมาโฆษณาแล้วพี่น้อง สีสำคัญกัายให้คุกดติดตามแลัวกาเบิร์โฆษณาเนะา,านะพอกันอีพีหนาหรือว่าคลิปหนาะเด้อบ๊ายบาย